ค่ะ นักเรียนชั้นม.2 นะคะ คลิปนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ โดยจะยังอยู่ในแบบฝึกหัด 5.2 นะคะ เหลืออีก 2 ข้อเนาะ ข้อ 3 คุณครูขออนุญาตผ่านเลยนะคะ เรามาดูกันที่โจทย์ปัญหานะคะเด็กๆ ข้อที่ 4 นะ จงหาปริมาตรของโลกนะคะ โดยเราให้โลกเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลมนะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 12,760,000 เมตรนะคะ โดยหาปริมาตรในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ พร้อมทั้งให้ค่าพายมา แล้วก็ให้สูตรมาด้วยใจดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มกันเลยนะคะ ปริมาตรของโลกนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเป็นค่าประมาณไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยใช้ค่าประมาณด้วยเลยนะ ประมาณก็คือตามสูตรนะคะ คุณครูใช้เท่ากับก่อน เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นตามสูตรนะคะ ปริมาตรของโลกเท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 นะคะ จากนั้นเรามาแทนค่ากันค่ะ 4 ส่วน 3 คูณค่าพาย โจทย์ให้ค่าพายประมาณ 3.14 นะคะ แล้วก็คูณกับรัศมี อย่าเพิ่งใช้ 12 ล้านนะคะเด็กๆ 12 ล้านคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องหาร 2 ค่ะ ก็คือเส้นรัศมีเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ 12 ล้านนะ ส่วนด้วย 2 นะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ เราทิ้ง 2 ตัวหน้าไว้ก่อน เราไปจัดการข้างหลังก่อนนะคะ ทำการตัดเลขกันนะคะ ตัดเลขเลยนะคะ ทีนี้เวลาตัดเลขก็ดูว่ามัน 2 ตัดได้ไหม ซึ่ง 2 ตัดได้ เพราะมันลงท้ายด้วย 0 เนาะ 2 6 12 นะคะ 2 3 6 เหลือเศษ 1 2 8 16 เหลือ 0 กี่ตัวใส่เลยนะ 1 2 3 4 2 3 4 นะคะ ปรากฏว่าตัดแล้วเหลือ 6 ล้าน รัศมีนะคะ เหลือ 6,380,000 เมตรนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์กันนะคะ มาดูตรงตำแหน่งของ 4 ส่วน 3 คูณกับ 3.14 ทีนี้เราก็จัดการคิดเลขตรงนี้กันเลยค่ะนะคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนข้างในก่อน 4 ส่วน 3 คูณกับ 3.14 นะคะ แล้วก็คูณด้วย คุณครูจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น 638 นะคะ 638เนี่ยอย่าลืมนะว่ามันอยู่ภายใต้การยกกำลัง3เพราะฉะนั้นมันต้องถูกยกกำลัง3ด้วยนะคะ แล้วก็0 4ตัวนะคะก็คือ10ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง3นะ โอเค ทีนี้เราก็คูณเลขกันเลยค่ะ นะ อาศัยเครื่องคิดเลขก่อนเพราะตอนนี้เรา ไม่จำเป็นต้องมาทดกัน คูณ4คูณ 3.14 นะคะแล้วก็คูณ638ทั้งหมด3ตัวนะ638คูณ638แล้วก็คูณนะคะ638เลขค่อนข้างเยอะเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อในตัวเลขมันเยอะนะคะเด็กๆก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้ เครื่องคิดเลขนะคะเดี๋ยวจะไปกดผิดเนาะหารด้วย3นะคะหารด้วย3ออกมามันได้เป็น เยอะมากค่ะเด็กๆ 1 0 8 7 2 5 2 5 1 4.77 แล้วก็3นะคะอันนี้คุณครูปัดแล้วนะคะเพราะว่าหลัง3จะเป็นเลข3ล้วนเลยนะ แล้วก็คูณด้วย10ยกกำลัง12เพื่อความแม่นยำเราคูณอีก1รอบนะคะ4 พาย r ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นนำ4คูณกับ 3.14 นะคะ เสร็จแล้วก็คูณกับ ข้อนี้ให้ตอบเป็นปริมาตรโอเคไม่ได้สั่งหน่วยมานะคูณกับ638ทั้งหมด3ครั้ง ปึ๊บนะคะแล้วก็หารด้วย3นะ1 0 8 7 2 5 2 5 1 4นะคะ โอเค นะจากนั้นก็ทำการเลื่อนจุดค่ะเด็กๆเพราะตอนนี้จุดทศนิยมยังไม่อยู่ในลักษณะของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเรามาทำการเลื่อนจุดกัน เลื่อนเลยนะคะทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8และ9ค่ะเลื่อนทั้งหมด9นะ กลายเป็น1จุดถามว่าแล้วหนูต้องเขียนทั้งหมดข้างหลังเลยไหมคะไม่จำเป็นนะคะเวลาเราเขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามักจะเขียนทศนิยมแค่2ตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นก็เขียนเลย0 9 นะคะ เพราะว่า 7 มากกว่า 5 ปัดขึ้น ปัด 8 ขึ้นนะ ทีนี้เราเลื่อนมาเท่าไหร่นะ เลื่อนมา 9 นะคะ เพราะฉะนั้น เลื่อนซ้าย ซ้ายเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็ไปเพิ่มจาก 12 อีก 9 กลายเป็น 21 นะคะ หน่วยที่ได้เป็น ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็คือ m ยกกำลัง 3 นั่นเอง นะ โอเคนะคะ ไปดูข้อที่ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 คุณครูหาข้อ 5 ก่อน ข้อ 5 อยู่ไหน ข้อ 5 อยู่นี่นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ก็เหมือนกันค่ะ ให้สูตรมาแล้วนะคะ โจทย์ยืดยาวมาก เขาก็เหมือนเป็นการเกริ่นนำถึงนิวตันเนาะ ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ สนใจแค่สูตรความสัมพันธ์ที่นิวตันเขาคิดขึ้นมาได้ค่ะ ก็คือ F ของ G นะคะ F ของ G เนี่ยเขาให้เป็นแรงดึงดูดของโลกนะคะ แรงดึงดูดวัตถุอะไรนั่นเอง เท่ากับ G นะคะ G คือค่าคงตัวนะคะ คูณกับ M แล้วก็คูณกับ M นะคะ ซึ่ง M1 M2 จะเป็น มวลของวัตถุนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง เราก็ใช้สูตรนี้เลยนะ ใช้สูตรนี้ได้เลย จากสูตร นะคะ F G เท่ากับ G M1 M2 ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะคะ โจทย์ให้เราหาแรงดึงดูดซึ่งก็คือ F นั่นเองนะคะ ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ เพราะฉะนั้นถ้าหาระหว่างใครกับใคร เขาจะต้องให้มวลนะคะ หรือว่า M ของสิ่งของสองสิ่งนั้นมานะ G เป็นค่าคงตัวอยู่แล้ว ใส่ค่าคงตัวนั้นเลยนะคะ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 แล้วก็คูณกับ M นะคะ M1 M2 ใครก่อนก็ได้นะคะ ใช้มวลของโลกก่อนละกัน คูณ 10 ยกกำลัง 24 แล้วก็มวลของดวงจันทร์ นะคะ โจทย์ให้มาทุกอย่างให้มาครบแล้ว เด็กๆแค่ทำหน้าที่ในการแทนค่า นะ ส่วนด้วย R ที่นี้ไม่ได้หมายถึงรัศมีนะคะลูก R ที่นี้เขาบอกว่าคือระยะทางหรือระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีระยะห่างกันประมาณนะคะ ก็ใส่เลย 3.8 คูณ 10 ยกกำลัง 8 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 2 ทีนี้คือการคำนวณเลขนะคะ เลขค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งที่เป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนนะคะ กับฐาน 10 นะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนำตัวเลขนะคะ ที่ไม่ใช่ฐาน 10 มาคูณกันได้แก่อะไรบ้างตัวบนนะคะ ตัวบนมี 6.67 คูณ 5.972 คูณ 7.346 นะคะ แล้วหารด้วย 3.8 แต่ 3.8 ต้องหารกี่ครั้งคะเด็กๆ ต้องหารทั้งหมด 2 ครั้งนะ เพราะ 3.8 ทั้งหมดยกกำลัง 2 อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกดหารด้วย 3.8 1 ครั้ง และหารด้วย 3.8 อีก 1 ครั้งนะคะ ได้ออกมาเท่ากับ 20 จุด เราเอาทศนิยมมาเพียงแค่ 2 ตำแหน่งพอนะ มันได้ 20.264 นะคะ เพราะฉะนั้นเราปัดเหลือ 26 นะคะ 20.26 ต่อมามาดูเลขฐาน 10 ค่ะเด็กๆ ฐาน 10 มีอะไรบ้าง ตัวบนนะคะ ตัวบนมี 10 ยกกำลังลบ 11 ยืนรอ คูณกับ 10 ยกกำลัง 24 เพราะฉะนั้นคูณค่ะ ต้องเอามาบวก คูณ 10 ยกกำลัง 22 ก็เอา 22 มาบวก หารนะคะ หารด้วย 10 ยกกำลัง 8 ที่ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้น 8 กับ 2 ยกกำลังซ้ำซ้อน ก็จับคูณกันกลายเป็น 10 ยกกำลัง 16 16 ข้างล่างนี้ต้องนำมาลบนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างทำหน้าที่เป็นตัวหารนะ คิดเลขนะคะ ข้อนี้ไม่ได้สั่งให้ตอบเป็นสัญกรวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ในเมื่อไม่สั่งนะคะ ก็ตอบแบบนี้ได้เลย 20.26 นะคะ คูณกับ 10 ยกกำลังเท่าไหร่บ้างนะคะ ลบ 11 ไปบวกกับ 24 ติดลบกับบวกต้องหักล้างกัน เหลือ 13 นะคะ 13 บวกอีก 22 ก็จะเป็น 35 35 ลบออก 16 คิดสิคะ 35 ลบออก 16 เหลือ 19 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยของแรงหรือหน่วยของค่า F ก็คือนิวตันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้นะคะ สำหรับเรื่องนี้ อันนี้ข้อ 3 โอเค นะคะ เราจะมาสรุปกันสำหรับเรื่องนี้ หลังจากเสร็จข้อ 5 นะคะ เด็กๆขีดเส้นใต้แล้วก็ขึ้นหัวข้อเลยว่าสรุปสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมดแค่ 7 สมบัติเนาะ แต่คุณครูนำโทษทีมีทั้งหมดแค่ 1 2 3 4 5 นะคะ แต่ว่านำนิยามต่างๆอะไรเนี้ยมารวมด้วยเลยนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของบทนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกค่ะ a ยกกำลัง n ก็ต้องมีค่าเท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆ ทั้งหมด n ตัวนะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาอันที่2ค่ะ เมื่อ a ยกกำลังลบ n ติดลบมันไม่สวยไม่งามนะคะ ย้ายลงล่างซะ กลายเป็น 1 ส่วนด้วย a ยกกำลัง n นะ อันนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะคะ a กำลัง0กำลัง0มีค่าเป็น 1 นะคะ a คูณ โทษที a กำลัง m คูณ a กำลัง n เลขฐานเดียวกันคูณกันจับชี้กำลังมา บวกกัน เลขฐานเดียวกันหารกันจับชี้กำลังมา ลบกัน ยกกำลังซ้ำซ้อนจับชี้กำลังมา คูณกันนะคะ เอา m กับ n คูณกัน ต่อมาข้อ 7 ค่ะ มีตัวข้างในวงเล็บต่างกัน ยกกำลังร่วมกันอยู่นะคะ แจกยกกำลังเข้าไป แจกเข้าไป เหมือนกันค่ะ มีคูณย่อมมีหาร แจกเข้าไปให้ตัวบน แจกเข้ามาให้ตัวล่างนะคะ และสุดท้ายก็คือสัญกรวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเขียนในรูปของตัว a ซึ่ง a จะต้องเป็นตัวเลขตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 9 จุดนะคะ ก็คือไม่ถึง 10 จะเป็น 9 จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ต้องไม่ใช่ 10 นะ แล้วก็คูณด้วย 10 ยกกำลัง n โดยที่ n จะเป็นจำนวนเต็มลบหรือเต็มบวกก็ได้นะคะ โอเค จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ